ไปกันเถอะสาวๆ
ไปกันเถอะสาว
พวกเรายิงมันก็จะไม่มีใครพาพวกเราไปได้
ไปกันต่อแล้วทุกคนเฮ้ย
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ยโอ้
เฮ้ยอย่าเข้าไปนะวะ
เข้ามา จังหวะนี้แหละเพนซิลแมน
ได้เลย
เอาไปกิน โอ้นี่แหละ
พวกแกมันจะมากันไปแล้วล่ะ
เนี่ย ตายไปซะ ไปกันต่อแล้วทุกคน
ขึ้นไปถอยแล้วสาวๆ
โอ้ น่าเบื่อชะมัดไม่เป็นไรขอไปด้วยแล้วกันนะเพื่อน ขึ้นมาเลย เอาขอบใจนะ ไปกันต่อแล้วทุกคน เฮ้ย superhero landing เนี่ย
ได้เลย
แตกหนึ่งสวยเอาอะไรอีกวะเนี่ย
ว้าว เข้ามา
เนี่ย
เฮ้ยใครวะ
โอ้ย โอ้ โอ้ย
เฮ้ยถอยนะแก
เฮ้ย เจอที่เอ้ยเกือบไปแล้ว
เนี่ย มาดิเฮ้ย
ได้เวลาเอาเลเซอร์ของแกคือเดี๋ยว
ปล่อยน้อยนะพวกแก
โอ้แย่แล้วมาแล้ว TV Woman ฉันปาไปเองโอ้ ฮะ ฮ่าฮ่าฮ่าโอเคจบเหตุแล้วได้เข้ามาฉันเอง งานนี้ละ ไปกันเลยเฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยเกือบไปแล้ว เฮ้ย ขอบใจนะเพื่อนเฮีย อะ สวยน้องสวย เอาละ ทีนี้ เฮีย พวกเราต้องไปกันต่อ ได้เวลา เป็น เอา โอ้ part 2แล้วเนี่ยโอเคโชคดีมีลิฟต์ ฮะฉันเริ่มสงสัยแล้วว่าเลเซอร์นี่มันยิงโดนอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ยโอ้ย จังหวะนี้ล่ะไปเลยโอ้ ไม่รู้ทำไมแต่รู้สึกว่าการขึ้นลิฟต์มันจะโคตรปลอดภัยกว่าการปีนขึ้นไปเลย ตามมาแล้ว Speaker Woman ได้เลย จังหวะนี้ละ โอ้ชิวเกิน มองกันแล้วไปกันต่อแล้ว พวกแกคิดว่ามันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ มันต้องง่ายสิ เลเซอร์บ้านี่เข้ามาไอ้พวกโง่เว้ย จังหวะนี้แหละ ลา TV Man ไม่โดนหรอกเว้ยเนี่ย เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไปกิน โอ้ขนาดนี้ไม่ตายมาลงไปไอ้พวกโง่ โอ้ ฮะฮะ ฮะ ดูเหมือนว่านี่มันจะไม่ใช่วันจันทร์ธรรมดาซะแล้วล่ะ โอ้ยว้าวโอ้ โอ้เกือบไปแล้ว โอ้ เฮ้ย เฮ้ย โชว์ขาขนาดนั้นใครจะโดนวะ เฮ้ย โอ้ยจัดไป โอ้ งานนี้ง่ายๆประตูแล้วสิเนาะ ขอบใจนะ assassin เราต้องไปกันต่อ
แกจะทำอะไร
เออเสร็จไปอีกหนึ่ง มาเร็วดิ woman โอเค เฮ้ย ดูเหมือนว่านี่มันจะไม่ใช่วันอังคารธรรมดาซะแล้วล่ะ <laughs> ฉันได้รอพวกแกอยู่ ฮะ ไอ้นี่เนี่ยนะ โอ้ยวะเนี่ย ฮะ อ่ะ ฉันจำแกได้นะ ฮู้ฮู้ อ้าวอุตส่าห์อยู่รอมาตั้งแต่ EP 20โอเค ดูเหมือนเราจะมาถึงกันแล้วล่ะ แล้วที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย โอ้ลอยเลยเนี่ย ฮ่า รู้สึกแปลกๆ มันมีตัวอะไรจากด้านหลัง ไอ้บ้านี่ พวกแกเข้ามาทำอะไรเนี่ย โธ่ไปแฮกนั่น ฉันจะจัดการเอง เป็นอย่างที่ฉันคิดไว้เลย เราไม่สามารถแฮกฐานทัพนี้ได้
กระจอก
นอกจากเราจะฆ่า G-Man เพียงแค่เราจะต้องหาทางที่จะทำให้เขาออกมาจากเกราะของเขาให้ได้ เดี๋ยวนะ นี่มันตำแหน่งที่เขาอยู่ มันอยู่ใกล้กับแกนกลาง แล้วมันมีประตูด้วย ใหญ่พอที่จะทำให้ไททันเข้าไปได้ เอาล่ะ ฉันจะเปิดมัน สุดยอด สุดเจ๋ง งานนี้ไม่ขนามือเลย โอ้ว้าว ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร แหม เออไปกันเถอะ episode 39ตายไปซะไอ้กระจอกเฮ้ย โอ้ เด้อ มันจบเหตุแล้ว <laughs> ฮ่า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  โอ้ แปลกชะมัด ฉันมั่นใจว่าฉันกำลังจะตายแล้วนี่ บิลลี่กับวิลเลียมก็เหมือนกัน แต่คนหัวเหลืองช่วยเราไว้ แกเป็นใคร ใจเย็น ฉันมาเพื่อส่งข้อความเฉยๆ ผู้บัญชาการของพวกนายต้องการความช่วยเหลือ พร้อมกับแมว09ด้วย พวกเอเลี่ยนจะฆ่าพวกเขาทั้งคู่ หากพวกนายไม่ไปช่วยทันทีอะนะ แต่แค่พวกนายยังมีพลังไม่พอหรอก โอ้ เพื่อที่จะพิสูจน์พลังอันแข็งแกร่งด้วยกัน เดี๋ยวนะ แกคือคนที่ช่วยพวกเราไว้นี่ คนที่มีสัญลักษณ์สีเหลืองอยู่บนหัว หรือแกเป็น พวกนักเป็นกายอะไรอย่างงี้ปะ ไอ้โถ่เอ้ย นายไม่เห็นต้อง spoil เร็วขนาดนั้นเลยนะ ฉันฝึกบทพูดตั้งนานเลยนะ และการปรากฏตัวของฉัน โอ้พระเจ้านั่นมันไอซ่า โอเค นาฬิกา ไม่ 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 ตัวนาฬิกา เฮ้ย เออ โอเค แบบนี้ค่อยดีหน่อย สวัสดี คุณกำลังติดต่อกับมิสเตอร์คอก แต่น่าเสียดายที่ตอนนี้ฉันกำลังยุ่งอยู่กับจักรวาลที่ยุ่งเหยิง หากมีอะไรก็ฝากข้อความมาได้เลยนะ โอ้ย แต่ละมื้อแต่ละ day อ้าวเหรอพวกนายฟังนะ ขอร้องอะไรหน่อย ไปช่วยหัวหน้าของพวกนายเถอะนะ ฉันไม่อยากจะมานั่งสะกดจิตพวกนายอีก เพราะฉะนั้นโอเค bye bye โอเค นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย สมองไปเลยไม่ทำงาน คุณต่อยมันไหม อย่า เราเสียเวลาไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ผู้บัญชาการต้องการความช่วยเหลือจากเรา เออ แกจะไม่ให้พักกันเลยสินะ